อ่ะพี่แบร์ขาพูดถึงแคมเปญวันนี้นะคะ
ไป
NESCAFEMakeYourWorld
ครับ วันนี้ก็มาเอ่อเปิดตัวแคมเปญ NESCAFEMakeYourWorld นะครับผมก็เป็นแคมเปญที่เราจะมาร่วมสร้างนะครับผมแรงบันดาลใจให้กับเอ่อคนไทยทุกๆคนนะครับผมในการที่เอ่อคิดซะว่าการดื่มกาแฟแก้วแรกในทุกๆเช้าเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ดีในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมความคิดสร้างสรรค์นะครับผมการออกไปทำสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กหรือใหญ่นะครับผมมีประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวคนรอบข้างกับสังคม เรามาเริ่มต้นจากการที่เราเปลี่ยนนะครับผมเอ่อทุกอย่างครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนครับ
สำหรับพี่แบร์แรงบันดาลใจเราอยากส่งต่อสู่ผู้คนมากที่สุดคืออะไรคะ
จริงๆผมว่าผมว่ากำลังใจนะครับผมกำลังใจน่าจะเป็นเป็นสิ่งง่ายๆที่เราอาจจะไม่ต้องต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำในเรื่องของการให้กำลังใจกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นที่ดีในการให้แรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้
อ่าอ่ะฝากแคมเปญนี้นิดนึงเพราะเดี๋ยวจะมีงานเป็น big event ด้วย
ครับผมจริงๆแล้วเอ่อที่นี่เป็นเหมือนกับเอ่อจุดเริ่มต้นของ NESCAFEMakeYourWorld นะครับแต่ว่าเราจะมีอีกหลายๆสถานที่นะครับผมที่ทาง NESCAFEMakeYourWorld เนี่ยจะขนเอานะครับผมเป็นไม่ว่าจะเป็น Interactive นะครับผม Event เนี่ยไปจัดถึงที่แน่นอนเดี๋ยวลองติดตามได้ในทางแฟนเพจของทาง NESCAFE Thailand นะครับผมแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยเอ่อเรามีทั้งศิลปินนะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ทั้งหมดหกท่านนะครับผมมาร่วมงานด้วยก็เดี๋ยวไปติดตามดูแบบโฆษณาครั้งนี้แบบว่า
จ้า
emotional มากๆนะครับผมดีมากๆเป็นการที่เอาแรงบันดาลใจจากเอ่อพี่ๆตัวแทนนะครับผมคนในสังคมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมจริงๆมาร่วมกับพรีเซนเตอร์ในแต่ละคนด้วยสุดยอดมากๆครับ
ค่ะ
จ้าอ่ะ
อ่าอ่ะพี่แบร์ปีใหม่
ณเดชน์ปีใหม่พร้อมลุยงานนะคะปีใหม่พร้อมลุยงาน
ปีใหม่ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่กับที่บ้านครับผมวันนี้เอ่อปีใหม่ก็ญาติๆก็มาจากขอนแก่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยู่
ค่ะ
เออแยกกันเที่ยวกับน้องย่าน้องย่าก็ไป
พี่ย่ากับพี่ย่า
ใช่ๆๆ
นอร์เวย์ เออ
ปีนี้ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าก็ดูกันว่าแบบเออเดี๋ยวช่วงนี้ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรญาติๆมากันด้วยน้องก็แบบไม่ได้กลับไปที่บ้านนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแยกกัน
เออ แต่คนเห็นตั้งแต่ช่วงเทศกาลแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ฉลองด้วยกันเหมือนต่างคนต่างเที่ยวต่างคนต่างฉลอง
ที่อยู่ คริสต์มาส ใช่เพราะว่าผมมาทำงานจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับผมยี่สิบหกก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบไปคริสต์มาสกับน้องด้วย
อ๋อ เอออันนี้เจอกันยังคะตั้งแต่กลับมา
เจอแล้วครับกลับมาก็เจอกันแล้วตั้งแต่วันที่หกแล้ว
อันนี้เว้นระยะแบบไม่ให้เจอกันนานๆเพื่อคิดถึงหรือยังไงพี่แบร์
ก็ก็จริงๆก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดนะฮะยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ยิ่งคิดถึงครับ
แต่แต่ว่าช่วงวันสำคัญไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายคนก็ใจใจเสียว่าเออไปไปไหนกันนะอะไรอย่าง
อ้าวเหรอ จริงๆก็เป็นปกตินะครับบางปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางคริสต์มาสผมก็เดินทางไปไปกับน้องไปกับที่บ้านน้องอะไรเงี้ยปีใหม่นี้ก็ก็เลยพอดีว่าติดงานด้วยปีนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางไปไหน
จ้ะ
มีนัดฉลองย้อนหลังกันไหม
ก็มีครับแต่ว่าก็ยังกลับมาก็เริ่มทำงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เออ
มีแลกของขวัญปี
แต่ก็
คือต่างคน
ใหม่ไหม
ฮะ
มีแลกของขวัญปีใหม่ไหม
ก็มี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 ให้กันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนไปแล้วครับ
อา
แต่ก็สบายใจได้แล้วเนาะครับแฟนๆนะครับ
ครับ ครับ
เออ
ไม่แต่ว่าณเดชน์เห็น
แต่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนต่างคนต่างยุ่ง
ฮะ
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เล่น ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้แซวกันในไอจี
อ๋อไม่
ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้อะไรเนาะ
คือจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะแบบแบบดูไอจีตลอดก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ได้ลงรูปเลยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวกับไอจีหรอกครับมันอาจจะแบบ
เออ
อยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าในไอจีหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
เอา
ว้าย อันนี้บอกหรืออวดคะ
คือ
หรือยังไง?
ไม่ใช่คือบางทีก็แบบแบบไอจีบางทีเราก็ส่วนใหญ่เราก็ลงงานด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
อ๋อชาวเน็ตก็สบายใจ
เออ
อย่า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 ไปแบบคิดว่าโอ๊ย
ได้เนาะ
เออ
แบบไอจีไม่ขยับไม่มีอะไรเลยก็จะแบบ
เออ
แบบเครียดกันหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แต่พี่แบร์ก็มีโอกาสได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่แบบ
ประเด็น
ที่มีมี
โยงเป็นคู่เราเหมือนกัน
มีคู่รัก
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลย
ตาเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกเนาะ
เหมือนโลก
ไม่มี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 ฮะ
สบายใจได้
เออ
อืม ขอไปแล้วเนาะพี่แบร์
จะมีอะไรเนาะ
อืม
เอ้ย
ปี
ไม่มีไม่มี
ปีใหม่หาเลิกหรือยังคะ
อะไร
ฮะ
เออ
ปีใหม่หาเลิกหรือ
ได้เลิกยังคะ
หาเลิกหาเลิก
ยังคะ
บอกไปแล้วว่าจริงๆเอ่อปีนี้คืออ่าไม่ไม่ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้นะครับผม
ดี
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยความพร้อมหลายๆอย่างการเตรียมงานก็คงจะต้องพิจารณาต่อไปในในปีหน้า
ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เพราะเพราะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆแล้วปีปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะปีหกเจ็ดนี่จัดไม่ทันแน่ๆถ้าสมมติว่าจะมีงานแต่งจัดจัดไม่ทันปีนี้แน่ๆเพราะ
อืม เออ
เอ่อ location ก็ไม่ได้ดูอะไรก็มันยังมันยังมีความที่มันยังไม่เตรียมเตรียมพร้อมถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรดีๆเนี่ยผมว่าต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันอาจจะแบบ แบบรู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรกังวลอะไรเงี้ยใช่
กังวลเนาะเออ
มันติดด้วย location ที่จะจัดงานหรือว่าด้วยงานของเราทั้งคู่ด้วย
ก็ตรงกับ ที่หมอดูหลาย ๆท่านออกมาบอกว่า
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบ อยากจะมีเวลาในการที่จะมานั่งจิ้มมานั่งเลือกทุกอย่างใช้เวลากับมันจริงๆสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะเลือก detail อะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโยนงานไปให้เอ่อ wedding planner เหมือนกับเอ่อแบบคนปกติทำกันหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันค่อนข้าง
อืม
craft มันเป็นเรื่อง craft อะไรเงี้ยเราทั้งคู่เป็นคนแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ปัญหาหลักๆคืออะไรพี่แฟนที่แบบมันต้องเลื่อนว่าปีนี้มันไม่ได้แน่ๆ
คือมันไม่ใช่ฤกษ์นะครับผมเอ่อฤกษ์เนี่ยมันมีมีตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของของโอกาสที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่า วันหรือว่าช่วงเวลาอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าจะจัดเดือนพฤษภา
อ่า
ฝนก็มีอากาศก็ร้อน
เออ
ถ้าสมมุติเอ่อปีหน้ามกราอากาศเย็นอันนี้เป็นไปได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าจัดที่เอ่อต่างประเทศก็ต้องดูเวลาดูสีของดอกไม้อีกว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงใช่ไหมฮะทุก
อืม
อ่า
อย่างมันมี detail หมดอะไรเงี้ยเราอยากให้มันออกมาสวยแบบจริงๆอะไรประมาณนั้น
องค์ประกอบหลายอย่าง
อย่างนี้
ครับก็เลยทำให้แบบมันเลื่อน
แต่ปีหกแปดแน่นอน
อย่างนี้คิวงานก็
ปีหกตอนตอนนี้ plan ว่าเป็นปีหกแปด
เอออย่างนี้คิวงานก็คือไม่รับไม่รับที่ปีหกแปดไหมสิ้นสิ้นที่ปีหกเจ็ดไหมล่ะ
แต่ว่ายังไม่
จริงๆงานก็
หรือยาวไปถึงนู่นแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะสิ้นสุดประมาณ สิงหาปีนี้
อ่า
อ๋อ
ก็จะเริ่มโล่งขึ้น
ยังไม่มีละครโล่งเลยครับ
ก็จะโล่ง
โล่งเลยครับใช่ใช่
โล่ง ๆเลย
ตั้งใจ
เออ
เออๆ
เคลียร์เองหรือว่า
ก็จริงๆก็เป็นการ คุยกันมาตั้งแต่แรกว่าแบบถ้าสมมติว่าหลังสิงหาไปก็ก็ก็แบบจะไม่รับงาน
จ้ะ ก็แสดงว่าจะได้มีเวลาคิดอะไรมากขึ้นอ่า
ใช่
ตอนเราได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับพอดีว่ามันมีหมอดู
อ๋อหมอดู
เออ
เห็นเห็นที่เขามาทักว่า
อ๋อๆๆพอพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้ว
เขาบอกว่าไม่ควรแต่งปีนี้อันนี้มันเกี่ยวด้วยปะ
ต้องต้องเบรกก่อน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลยเกี่ยวกับหมอสองหมอหมอณเดชน์กับหมอญาญ่านี่แหละ
หมอเด่นหมอย่า
เออ
ไม่ได้
สองคน
ครับผมใช่ครับใช่ๆสุดท้ายก็อยู่ที่สองหมอนี่แหละครับ
แม่
เอาจริงถ้าหมอถ้าหมอดูทักจริงๆอ่ะเราแอบเชื่อไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกับหมออื่น
เออ
เขาเพิ่งมาทักตอนที่เราเรา
เคลียร์ไปแล้ว
คือคือผมประกาศเรื่องพวกที่จะแบบเลื่อนวันอะไรเงี้ยไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยผมว่าโทษนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าผมว่าเอ่อ
มันเป็นความตั้งใจ
สาเหตุมันมีเหตุผลมันมีตั้งแต่แรกอะไรข้อมูลมันมีอยู่แล้วการที่เขาจะไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาต่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องปกติได้อะไรเงี้ย
อ่า
มันเป็นความตั้งใจเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับบอกไปแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
อืมมีแอบสะดุ้งไหมคะแบบพอเออ
มันก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็รู้แฟนคลับก็คงรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ในความรู้สึกมันไม่ได้ช้าไปใช่ไหมอีกตั้งปีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่อง ผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปหรือช้าเกินไปหรอกครับทุกอย่าง
เออ
ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันมันพร้อมมันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มอิ่มไปด้วยการเลือกที่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบติดใจกันตรงนั้นอยากชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันมันคงจะมันคงจะสวยงามเต็ม
แต่ตัวน้องรอได้ใช่ปะ
อ่ะพี่แม่
รอรอ
เออ
รอได้
ใจจริงเราอยากแต่งเร็วๆเลยไหมหมายถึงความรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดไว้ว่าความไม่พร้อมใด
เอ่อ ผมว่าจริงๆเอ่องานแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ที่ควรจะมีนะครับผมสำหรับผมด้วยผมก็อยากที่จะมีงานแต่งงานนะครับแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องพร้อมทั้งสองฝ่ายด้วยครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเรื่องเวลาอันเนี้ย
ครับ
อืม
สำคัญสุด
อืม
เวลาของเราสองคนไม่ใช่อย่างเดียวมันคือเวลาของสิ่งต่างๆที่องค์ประกอบของการแต่งงานด้วยมันมันมี
อืม
หลายอย่าง
detail เยอะอะไรอย่างเงี้ย
หลายอย่าง
ใช่
อ่ะ
ประมาณนั้น
พี่แบร์ถามถึงสัญญานิดนึงค่ะ
นะ
กับ
สัญญาอะไร
ช่องตอนนี้ยังไงคะพี่แบร์ค่ะของเรายังอยู่ยาวๆใช่
สัญญาช่องเหรอครับสัญญาช่อง อยู่ครับอยู่เพิ่งเซ็นไปเองครับเพิ่งเซ็นต่อไปเองครับใช่
อ๋อต่อไป อีกกี่สิบปีคะพี่แบร์
สิบปีเลยเหรอ
ๆเขาเซ็นกันรอบละห้าปีสามปี
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ห้าปีห้าปี
เคยอยู่ยาว อ๋ออันนี้คือเพิ่งหมดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
เออก่อน
ใช่ครับใช่อ้าวทำไมทำไมรู้
นะอยู่ใน
เออ
มันมีข่าวว่า
ห้องด้วย
เออ
แบบเอ้ยเหมือนแก๊งแก๊งนี้เหมือน
เออ
แกงแกง
สัญญามัน
ครับๆ
เออ
มีความ
ใช่ๆก็ก็ผมผมก็เซ็นต่อไปแล้วครับเซ็นต่อ
เออเพราะฉะนั้นแฟนๆก็เห็นพี่แบร์ยาวๆไป
ใช่ครับ
ไม่ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ค่ะโอเคขอบคุณค่
อ่าโอเคค่ะขอบคุณพี่แปร
ครับผมขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับ